If you're happy and you know it, clap your hand. If you're happy and you know it, clap your hand. If you're happy and you know it, if you really wanna show, if you're happy and you know it, clap your hand. Are you ready for today? Very good. สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ Welcome to Teacher Dream Classroom. You are now with me, Teacher Dream. สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ แล้วก็ขอยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษแสนสนุกของเรานะคะ กับ Teacher Dream หรือว่าครู Dream นั่นเองค่ะ Today we will start chapter 2 with the lesson of school subject. สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะขึ้นบทที่ 2 เรื่อง school subject หรือว่าวิชาต่างๆในห้องเรียนนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปสนุกกันเลย Let's go!
วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับสิ่งต่างๆในโรงเรียนเหมือนเดิมนะคะ ดูซิว่าสิ่งที่เราจะได้เรียนเกี่ยวกับในโรงเรียนวันนี้นะเป็นเรื่องของอะไร วันนี้เรื่องที่เราจะเรียนกันก็คือเรื่องของ school subject ก็คือวิชาต่างๆในโรงเรียนของเรานั่นเอง นักเรียนรู้จักวิชาอะไรบ้าง วิชาที่นักเรียนรู้จักชื่อเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่ายังไง อย่างวิชาที่2ไหนดูภาพสิโอ้โห อันนี้ง่ายมากเลยนะคะ เพราะว่ามีตัวหนังสือเขียนบอกชัดเจนนะคะ นั่นก็คือวิชาภาษาไทยนั่นเองนะคะ ภาษาไทยนะคะ เอาแบบสั้นๆละกัน เราก็จะเรียกมันว่าไทยนะคะ ไทย สะกดด้วยตัว T H A I Repeat after me นักเรียนออกเสียงตามคุณครูด้วยนะคะ T H A I ไทยนะคะไปต่อเลย โอ้ มีคนตอบมาถูกเยอะแยะเลยนะคะ ไทย ไทย ไทยนะคะ ต่อไปไหนวิชานี้คือวิชาอะไรนักเรียนเดาได้ไหมเอ่ย มีคนกำลังยืนดูภาพนะคะ แล้วก็มีหลอดนะคะ มีหลอดสีนะคะ แล้วก็มีพู่กัน มีอะไรต่างๆแบบนี้นะคะ คือวิชาอะไรนะ โอเค มีคนตอบถูกแล้วนะคะ กะทินะคะ บอกว่าเป็นวิชาศิลปะนะคะ ถูกต้องนะคะ วิชานี้คือวิชาศิลปะนะคะ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า art art สะกดด้วยตัว A R T A R T art art ดูอยู่ที่บ้านออกเสียงตามด้วยนะคะ Again please A R T art art นะคะ art ต้องออกเสียงท้ายคำให้ชัดเจนนะคะ ถ้ามันลงท้ายด้วยตัว t ใช่ไหมลูก t เถอะนะคะ นักเรียนก็ต้อง art อย่างนี้นะคะ ต่อไป วิชาต่อไปนะคะ มีหลอดทดลองแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นคล้ายๆรูปดวงดาวนะคะ เป็นดาวเคราะห์นะคะ รอบๆดาวฤกษ์นะคะ อันนี้น่าจะเป็นวิชาอะไรนะ วิชาอะไรเอ่ย Can you guess? Guess แปลว่าเดานะคะ Can you guess ก็คือนักเรียนสามารถเดาได้ไหม โอเค Can you guess? มีคนพิมพ์มาเป็นภาษาอังกฤษด้วย โอ้โห อันนี้เก่งมาก สุดยอด ยอดเยี่ยมมากนะคะ วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ในภาษาอังกฤษนะคะ เราออกเสียงว่า science science นะคะ สะกดด้วยตัว S C I E N C E science Okay, repeat after me. S C I E N C E science ก็คือวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ส่วนมากก็ตอบถูกอยู่นะ ทีนี้มาถึงเกมของเรานะคะ เกมของเราในวันนี้นะคะ เป็นเกมช่วงชิงคะแนนนะ จริงๆแล้วเกมนี้มีชื่อว่า Hangman นะคะ บาร์ทั้ง 1 2 3 4 5 6 7 7 บาร์ใต้บาร์ทั้ง 7 เนี่ย มันจะมีตัวหนังสือภาษาอังกฤษซ่อนอยู่ในนี้นะคะ มีตัวหนังสือภาษาอังกฤษซ่อนอยู่ในนี้ทั้งหมด 7 ตัวจะเรียงเป็นชื่อวิชาที่เราได้เรียนมาเมื่อกี้ทั้ง 7 วิชา ทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนทายว่าไอ้ด้านหลัง 7 บาร์เนี่ย มันคือชื่อของวิชาอะไรนะคะแต่ว่าถ้าให้นักเรียนทายแบบที่ไม่มีคำใบ้อะไรเลยแบบนี้มันก็อาจจะยากไปเนาะดังนั้นนักเรียนนะคะสามารถเลือกได้นะคะว่าจะให้คุณครูใบ้ตัวไหนออกมานะคะ นักเรียนพิมพ์เลขไหนก็ได้1ถึง7นะคะ ใครพิมพ์มาก่อนเป็นคนแรกเดี๋ยวครูจะเปิดเลขนั้นให้นะคะ ส่วนถ้าใครรู้แล้วว่ามันคือวิชาอะไร ก็ให้พิมพ์คำตอบมาได้เลย ใครพิมพ์คำตอบถูกต้องเป็นคนแรกนะคะ ได้คะแนนจากข้อนี้ไป 1 คะแนน plus one, you got one point. โอเค อ่ะ พิมพ์ตัวเลขมาได้เลยนะคะ มีคนพิมพ์มานะคะว่าให้เปิดเลข1นะคะ โอเค ได้เลย เปิดเลข1แล้วนะคะ พิมพ์คำตอบมาได้ โอ้ มีคนตอบมาแล้วเร็วมากๆเลยนะคะ มีคนตอบมาแล้วเร็วมากๆเลย แล้วก็ถูกด้วยนะคะ ปวิชยานะคะ ปวิชยาตอบว่า English นะคะ ถูกต้องเลยนะคะ ปวิชยายอดเยี่ยมมากนะคะ English ถูกต้องนะคะสะกดด้วยตัว E N G L I S H นะคะ English หรือว่าวิชาภาษาอังกฤษของเรานั่นเองนะคะอ่ะคนที่ยังไม่ได้นะคะ ไม่เป็นไรนะ ยังเหลืออีก 2 ข้อนะคะ ให้นักเรียนได้ช่วงชิงนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปจะมาขึ้นประโยคสนทนานะคะ เป็นประโยคสนทนากันบ้าง นักเรียนเห็นเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงกำลังคุยกันอยู่ไหมคะ เด็กผู้ชายเขากำลังถามเด็กผู้หญิงว่า Do you like English? Do you like English แปลว่าอะไร like แปลว่าอะไรคะ แปลว่าชอบใช่ไหม Do you like English ก็คือ คุณชอบภาษาอังกฤษไหมถ้าคำถามที่ขึ้นต้นด้วย do นะคะ มันจะตอบได้อยู่ 2 อย่างก็คือ ใช่หรือไม่ใช่ yes or no เท่านั้นนะคะ แล้วผู้หญิงเขาตอบว่าอะไรคะ เขาชอบหรือเปล่า เด็กผู้หญิงเขาบอกว่า yes I do ก็คือเขาชอบวิชาภาษาอังกฤษ ทีนี้ช่องที่ 2 นักเรียนเลื่อนมาดูที่ช่องที่ 2 ช่องที่ 2 เนี่ย เด็กผู้หญิงเขาถามกลับนะคะ ถามกลับเด็กผู้ชายไปว่า How about you? How about you ก็คือ แล้วคุณล่ะ แล้วเด็กผู้ชายเขาตอบไปไงคะ เขาชอบหรือไม่ชอบภาษาอังกฤษดูจากหน้าสิอ๋อเขาไม่ชอบนะคะ เขาไม่ชอบวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เขาบอกว่า No I don't นะคะ ทีนี้ต่อไปในช่องที่ 3 เขาคุยอะไรกันต่อ เด็กผู้หญิงเขาก็บอกว่า What subject do you like? Subject แปลว่าอะไรลืมหรือยัง Subject แปลว่าวิชาใช่ไหมคะ มีคนตอบมาถูกด้วยนะคะในคอมเมนต์บอกว่าคุณชอบวิชาอะไร ถูกต้องนะคะ What subject do you like ก็คือ คุณชอบวิชาอะไรนั่นเองนะคะ แล้วเด็กผู้ชายเขาชอบวิชาอะไรเนี่ย นักเรียนเขาบอกว่าอะไร I like อะไร Thai I like Thai นะคะ I like Thai ก็คือฉันชอบวิชาภาษาไทยนะคะ จากที่เราได้ดูเมื่อกี้นะคะ นักเรียนก็จะได้เรียนใช่ไหมคะ เกี่ยวกับประโยคที่จะเป็นการให้นักเรียนเนี่ยบอกว่าชอบหรือว่าไม่ชอบอะไรนะคะ ซึ่งในที่นี้เราเรียนเกี่ยวกับชื่อวิชาใช่ไหมคือเป็นการบอกว่านักเรียนชอบหรือว่าไม่ชอบอะไร ดูตรงภาพแรกนะคะ เป็นเด็กผู้ชายใช่ไหมคะ เด็กผู้ชายเขายิ้มแป้นเลย ก็แสดงว่าเขาชอบใช่ไหมคะ เขาก็เลยพูดว่า I like ฉันชอบ จุดๆๆก็คือให้ใส่เป็นวิชาที่ชอบนะคะ ส่วนถัดมานะคะ เด็กผู้หญิงทำหน้าบึ้งทำหน้ามุ่ยเลยนะคะ I don't like ก็คือฉันไม่ชอบนะคะ ฉันไม่ชอบ ต่อมานะคะ ภาพที่ 3 ภาพที่ 3 เขาอยู่กัน 2 คน เด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชาย ถ้าตั้งแต่ 2 คนขึ้นไปนะคะ เขาก็จะแทนตัวเองใหม่นะคะว่า we we แปลว่าเรานะคะ หรือว่าพวกเรา we like ก็คือพวกเราชอบจุดๆๆภาพสุดท้ายนะคะเป็นสองคนนี้นะคะไม่ชอบนะคะ ก็เลยพูดว่า we don't like นะคะ we don't like อ่ะทีนี้มาดูภาพข้างล่างกันอีกสักนิดนึง เด็กผู้หญิงผมสั้นเขาบอกว่า I like English.
I don't like math แปลว่าอะไรคะ เขาชอบหรือไม่ชอบวิชาอะไรบ้าง โอเค ถูกต้องนะคะ ก็คือเขาชอบวิชาภาษาอังกฤษ แล้วก็ไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เหมือนคุณครูเลยนะคะ ครูก็ชอบวิชาภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ไม่ชอบคณิตศาสตร์นะคะ เหมือนกันเลย ต่อมานะคะ เขาบอกว่า we like PE จำได้ไหม PE ย่อมาจาก Physical Education ก็คือวิชาพละศึกษา ดังนั้นเด็กสองคนนี้เขาชอบวิชาพละศึกษา แล้วเขาก็ไม่ชอบวิชาอะไรคะ We don't like music. We don't like music ก็คือไม่ชอบวิชาดนตรีนั่นเองนะคะ ต่อไปภาพสุดท้ายแล้วนะคะ ภาพสุดท้ายเด็กผู้ชายกำลังทำอะไรอยู่ ลองเดาซิภาพสุดท้าย เด็กผู้ชายน่าจะชอบแล้วก็ไม่ชอบวิชาอะไร ส่วนมากที่คุณครูอ่านนะ เด็กๆก็จะตอบถูกนะคะภาพที่ 3 เขาบอกว่า I like art. I don't like math. ฉันชอบศิลปะแล้วก็ไม่ชอบอะไร เขาบอกว่าฉันชอบวิชาศิลปะและไม่ชอบคณิตศาสตร์ ถูกต้องนะคะ ก็คือ โอเค เด็กๆ พอจะจำได้ไหมคะ ทั้ง 7 วิชาที่ครูสอนไปมีอะไรบ้างนะ ไหนลองทบทวนอีกสักครั้งหนึ่งซิภาษาไทยหรือว่าออกเสียงว่าไทยนะคะ ไทย ต่อไปวิชาที่ 3 นะคะ วิชานี้ art นะคะ art หรือว่าวิชาศิลปะนั่นเอง ต่อไปเลยนะคะ การบ้านของนักเรียนก็คือนะคะให้นักเรียนถ่ายคลิปนะถ่ายคลิปของตนเองนะคะ จะให้ผู้ปกครองถ่ายให้หรือว่าหนูจะตั้งกล้องถ่ายก็ได้นะ ให้นักเรียนถ่ายคลิปแล้วก็พูดข้อความเกี่ยวกับวิชาที่ชอบและไม่ชอบดังต่อไปนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังนะ Hello everyone. My name is แปลว่าอะไร Hello everyone ก็คือสวัสดีครับ สวัสดีค่ะทุกคน My name is ก็คือชื่อของตัวเองใช่ไหม ผมชื่อ หนูชื่อ แล้วหนูก็บอกชื่อจริง นามสกุลจริงของตัวเองไปนะคะ ต่อมาประโยคถัดมา You can call me แล้วก็ตามด้วยชื่อเล่นของตนเองนะคะ ถัดมานะคะ I'm studying in ประถมศึกษา 3 slash นะคะ สิ่งที่อยู่หลัง slash ก็คือให้นักเรียนใส่เป็นห้องของตัวเองนะคะ อย่างเช่น ถ้าสมมติว่านักเรียนอยู่ป.3/1 นะคะ หนูก็พูดว่า I'm studying in ประถมศึกษา 3 slash 1 ไปจนถึงห้อง 5 นะคะ 3 4 5 นะคะ ก็เลือกเอาของห้องตัวเองนะคะ จากนั้นให้นักเรียนนะคะ พูดว่า I like แล้วก็ตามวิชาที่หนูชอบนะคะ ตามวิชาที่หนูชอบ เสร็จแล้วอย่างเช่นคุณครูนะคะ คุณครูชอบวิชาภาษาอังกฤษใช่ไหมคะครูก็จะพูดว่า I like English จากนั้นนะคะก็เป็นประโยค I don't like แล้วก็ตามด้วยวิชาที่ไม่ชอบนะคะ อย่างเช่นคุณครูไม่ชอบ คณิตศาสตร์นะคะครูก็จะบอกว่า I don't like math เสร็จแล้วก็ปิดท้ายประโยคด้วยคำว่า thank you เป็นคลิปตัวอย่างนะคะว่านักเรียนจะต้องพูดว่าอะไรบ้างเนาะ เมื่อกี้ครูอธิบายให้ฟังเรียนอาจจะ ยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะ เดี๋ยวครูจะเปิดให้ดูนะ
Hello everyone, my name is Supanida Duangprasit. You can call me Dream. I'm studying in ประถมศึกษา 3/4. I like English. I don't like math. Thank you.
โอเค พอจะทำได้ไหมคะ มีคนบอกว่าพูดภาษาไทยได้ไหม ไม่ได้ครับผม อันนี้เป็นวิชาภาษาอังกฤษนะ ไม่เก่งภาษาอังกฤษไม่เป็นไรนะคะ เราฝึกกันได้นะ แต่ถ้าหนูไม่ยอมฝึกเนี่ย หนูก็จะไม่เก่งไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าถ้าเราฝึกฝนเนี่ย สักวันเราก็จะต้องเก่งแน่นอนนะคะ เนาะ โอเค ก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่วันจันทร์นะคะ เป็นแบบคลิปวิดีโอ ส่วนวันศุกร์จะเป็นแบบไลฟ์เนาะ เจอกันใหม่นะคะ อาทิตย์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ
Hello everyone, my name is Adisak Hoisang. You can call me Diamond. I'm studying in ประถมศึกษา 3/4. I like Thai. I don't like math. Thank you.
Hello everyone, my name is Alirat Unkeo. You can call me Gam. I'm studying in ประถมศึกษา 3/T. I like Thai. I don't like art. Thank you.
My name is Sulapha Sumchumrat. You can call me Nano. I am studying in ประถมศึกษา 3/4. I like Thai. I don't like art. Thank you.